ห้า สิ่งที่มักจะเจอในเกม MMORPG คือผมได้ลองเกม Slime Hunter Wild Impact มันเป็นเกม MMORPG บนมือถือ สไตล์ภาพน่ารักสดใสแบบ Pixel Art เหมือนเกม RPG ยุคเก่าๆ แปด บิต สิบหก บิต อะไรแบบนั้นเลย ตัวเกมเนี่ย เป็นเกมที่ใช้มุมมองจากด้านข้าง มีระบบอะไรที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ระบบเก็บเลเวล ระบบสัตว์เลี้ยง craft ของลงดัน หาไอเทม เล่นแล้วก็รู้สึกว่าสนุกใช้ได้ เพลินดีเหมือนกันนี่หว่า คือผมไม่ได้เล่น เอ็ม เอ็ม โอ มานานมากครับ พอเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนที่ติด เอ็ม เอ็ม โอ บอกกันตรงๆอะนะครับว่าวันนี้มาแนะนำ เอ็ม เอ็ม โอ Slime Hunter ถ้าเกิดใครอยากโหลดลองเล่น ลิงก์อยู่ข้างล่าง แล้วก็พอเล่น ๆ ไปเนี่ย มันทำให้ผมเจอบรรยากาศที่คุ้นเคยครับ กับ ห้า สิ่งที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆ ในเกม เอ็ม เอ็ม โอ วันนี้ผมก็เลยจะพาไปดูครับว่า ห้า สิ่งที่เรามักจะเจอใน เอ็ม เอ็ม โอ มันมีอะไรบ้าง แล้วคุณเคยเจออะไรแบบนี้ไหม ลองไปดูกันครับ อย่างแรกเลยคือเนื้อเรื่องไม่เล่นเน้นสร้าง damage คือถ้าเกิดพูดถึงความสนุกในการเล่นเกมออนไลน์ MMORPG หลายคนอาจจะนึกถึงเวลาที่เราตีมอน เก็บเลเวล ลงดัน เข้ากิลด์และหนึ่งในนั้นก็คือการปั้นตัวละครของเรา ให้มันเก่งโคตรๆทำ damage ได้เยอะๆ แบบว่าอะไรแรงๆก็ใส่เข้าไปให้หมด อัพอะไรที่มันทำให้เราตีแรงที่สุด จริงๆ นี่น่าจะเป็นอารมณ์คนเล่น ดี พี เอส เลยนะครับ คือเรายิ่งบิ้วตัวละคร ยิ่งเห็นเลข damage ขึ้นเยอะ มันยิ่งฟินแบบ quest เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ขอขอบิวก่อนแป๊บหนึ่งอะไรแบบนั้น ซึ่งไอ้ Slime Hunter เนี่ย ตอนผมเข้าไปเล่นครั้งแรกผมแบบตกใจกับเลข damage มาก damage ขึ้นยังกับอัตราเงินเฟ้อแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม เรียกว่าถ้าเกิดใครบ้า damage นะครับ เปิดขึ้นมาเห็นตัวเลขเด้งเต็มหน้าจอแน่นอน โจมตีมอน damage ขึ้นเป็นแสนเป็นล้านเลยครับเร็วขึ้นเร็วเก่งหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ damage ขึ้นเต็มหน้าจอเลย ตัวเกมมันมี สาม อาชีพครับ นักเวท นักธนู นักดาบ แล้วก็ไม่ว่าจะเลือกอาชีพอะไร เห็น damage แล้วอึ้งทุกคนน่ะผมว่าเกมมันตีแรงนะครับ แต่ว่าไม่ได้แรงแบบไร้สาระ มี tactic มีการอัพของอะไร แน่นอนครับว่าเวลาเราจะแนะนำเกมอะไรสักเกมเนี่ย เราก็ต้องพูดเนื้อเรื่องของมันใช่ไหมเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ย มันมีผู้กล้าอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ พอดีกดข้ามไปอะครับ ไม่ได้อ่าน <laughs> ข้อที่ สอง คือช่องเก็บของไม่เคยพอ ไอเทมนับล้าน ช่องเก็บหลักร้อย คือเวลาเราเล่นเกม RPG เล่น เอ็ม เอ็ม โอ อะไรสักอย่างเนี่ย สิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำเลยคือ การฟาร์มตัวไปอัพของ เอ๊ะ การฟาร์มของไปอัพตัว ถูกแล้ว คือมันเป็นหัวใจของเกมนะครับ ทุกเกมมีช่องเก็บของจำกัด คือ หนึ่ง ช่องก็ใส่ได้ หนึ่ง อย่าง แต่ว่าอาจจะหลายชิ้น ก็แล้วแต่เกมไป โดยหลักการมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมดครับ ช่วงเลเวลแรกๆ ช่องจะเต็มเร็วมาก บางทีเราต้องคอยเคลียร์ของตลอดเวลา ในเกมออนไลน์ทุกเกมเนี่ย เปิดมาเราจะมีช่องเก็บของหลักร้อย สี่ห้าหน้า แต่แน่นอนครับ มันไม่เคยพอ เอ็น พี ซี ทำอะไรเองไม่เป็น คือมันเป็นเรื่องปกติของ เอ็ม เอ็ม โอ ครับ ถ้าเกิดให้พูดในแง่ความเป็นจริง เอ็น พี ซี เนี่ยจะอยู่กับที่ แล้วผู้เล่นก็เดินตามไปรับ quest แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงในหลักความเป็นจริง บางทีเนี่ยมันก็น่าจะทำเองได้ครับ สงสัยมากว่าทำไมมันไม่ทำ บางครั้งเป็นเจ้าของร้านอาหาร แต่ให้เราทำอาหารมาให้ บางทีก็ใช้เราเดินส่งของ ทั้งทั้งที่ตัวละครที่ให้เราไปส่ง แม่งยืนอยู่ข้างๆ คือบางทียื่นมือไปก็ถึงแล้วป่ะ แบบหยิบของขึ้นมายื่นมือให้ ยื่นยื่นของให้ก็ก็ได้แล้วไหมแล้วแล้วทำไมต้องฝากตัวกลางที่มันเดินไปแค่ก้าวเดียว แล้วก็เอาของไปให้ ประหลาดดีครับ ประหลาดดี ศูนย์รวม community ขนาดใหญ่ คือถ้าเกิดเราไม่พูดถึงข้อนี้ มันก็เหมือนจะพูดถึงเกมผิดแนว เกมออนไลน์เนี่ย มันเต็มไปด้วยผู้คนหลายรูปแบบครับ ทั้งคนที่เล่นเป็นหมู่คณะ ชวนเพื่อนมาเล่น ชอบเล่นโซโล่เล่นคนเดียว คนที่ชอบพูดอะไรแปลกๆ ปล่อยสัตว์เลี้ยงลงช่องแชท ไปยันคนที่ห่วงใยบุพการีคนอื่น โดยการถามว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเจอสักเกมแหละ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ส่งผลต่อการเล่นเหมือนกันครับ บางทีเกมมัน toxic เกินไปก็ไม่ดี แต่สำหรับ Slime Hunter Wild Impact ตอนนี้คนเล่นมันอาจจะยังไม่เยอะครับ ตอนผมเล่นเนี่ย community มันยังไม่ได้ใหญ่มาก ผมนั่งอ่านแชทโลก ภาษาไทย ผมรู้สึกว่าก็ยังไม่เจอใครเป็นห่วงพ่อแม่คนอื่นนะ มีแต่การคุยกันน่ารักน่ารัก แบบมันก็เป็นบรรยากาศที่ที่ดีใช้ได้ครับ เอาละข้อสุดท้ายดีกว่า ชุดไม่สวยไม่มีแรงเดิน ถ้าเกิดพูดถึงความสนุกอีกอย่างของเกมออนไลน์หลายๆเกม เอ๊ะทำไมมันฟังดูซ้ำๆ แต่ข้อนี้เนี่ยสำคัญกว่าข้อแรกอีกครับ ถ้าข้อแรกเป็นสาย damage ข้อนี้ก็เป็นสายแฟชั่น คือบางทีเนี่ยเราต้องสวยไว้ก่อน ไม่งั้น damage ที่ว่าแรง แรงเท่าไหร่ก็เหมือนถูกหารสิบ ซึ่งสำหรับเกม Slime Hunter เนี่ยนะครับ ผมต้องพูดหน่อยว่ามันมีระบบ skin นะ เกมมี skin อะไรน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งชุดหมอพยาบาล ไปจนชุดแฟนตาซีชุดสัตว์ แบบว่าน่ารักมากๆอ่ะ อย่างของผมก็เป็นน้องฉลามตัวนี้เนี่ย น่ารักสุดๆไปเลย ถึงมันจะเป็นชุดเกลือก็เหอะ ก็ประมาณนี้แหละครับกับ ห้า สิ่งที่เรามักจะเจอกันได้บ่อยๆ ในเกม MMORPG ผมว่าหลายๆคนน่าจะเจอเหมือนกัน ยังไงฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมโหลดเกมไปเล่นนะครับ ขายหนักมาก Slime Hunter Wild Impact เป็นเกมที่โอเคอยู่ เกมมีระบบอะไรต่างๆ มากมายเลยคือ มีมากกว่าที่ผมพูดมาอีก มีลงดันมีสัตว์เลี้ยง เป็นอีกเกมที่ตอนแรกๆไม่อยากเล่นแต่พอกดไปแล้วก็ไปๆมาๆก็เออ ดีเหมือนกันนะครับ ภาพมันน่ารักมุ้งมิ้ง เกมเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานด้วย ถ้าสนใจลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ